พ่ออาจเธอ พ่ออาจให้พ่อพูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้อง Power
จ้าชื่อน้อง Power ค่ะ ใกล้เที่ยงแล้วกินอะไรดีคะเนี่ย
กินไก่ย่างชานม้
โอ ย มันไปไกล ไปไม่ทันแล้วค่ะ
ทำไม่ทัน
นี่อีกนิดสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ย
แล้วต้องต้องไปชื่อไก่ย่างชานม
<laughs> ไปซื้อ แล้วตอนขากลับ Power ก็นอนหลับบนรถ ใช่ไหม ครั้งก่อนไปซื้อแล้วขากลับก็หลับบนรถ หลับบนรถแล้วพ่อได้อุ้มลงมาจากรถ ใช่ไหม ถูกไหม
ถูกค่ะ
<laughs> ถูกค่ะ
นี่นี่ไง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป กินอย่างอื่นดีกว่าเนาะ กินอะไรเอาให้เลือก ระหว่างข้าวผัด ระหว่างข้าวผัดกับผัดข้าวหนูจะกินอะไร
ดูดูนูเทนตากับถั่ว
มีมีแล้วพ่อเอาข้าวผัดใส่แตงให้เนาะ ดีเนาะ
ดีค่ะ
เมื่อเช้า
กินก็ได้สนุกแล้ว
เมื่อเช้าผัดกะเพราทะเลให้ก็ไม่กิน ใส่ปูอัดแล้วก็ใส่กุ้งด้วย ไม่กินเลย อุตส่าห์ไปเด็ดกะเพราหน้าบ้านมา
มา
ทำไมไม่กินคะลูก
ทำไมแม่กิน จะได้น้ำ
หืม ต้องกินเนื้อเยอะๆหนูจะได้ว่ายน้ำเก่งนะคะ
พาพ่อไปว่ายน้ำ
ใช่ไหม ว่ายน้ำที่ไหนคะ
ว่ายน้ำทะเล
ทะเล หนูหนูชอบทะเลเหรอคะลูก
หนูชอบทะเล
ทะเลเนี่ยมันเป็นยังไงลูกมันมันมีอะไรบ้างที่ทะเล
มีมีมีหอย
<laughs> มีหอย
มีหอย
<laughs>
ชาชาลองชาชาลองเท้าลิงมีหอยด้วย
ใส่รองเท้าอะไรนะ
ชาลองเท้าลิงมีหอยด้วย
ไม่เข้าใจอ่ะ ใส่
ชาชาลองเท้าลิง
ใส่รองเท้าลิง
ชาลองเท้าลิงว่านะ ดูดูหอย
ใส่รองเท้าลิงว่ายน้ำดูหอย
หอย
ใส่รองเท้าลิงว่ายน้ำดูหอย
หอย
ไม่แล้วมันมันมีความเชื่อมโยงอะไรกันลูก
ที่ขาตรงตรง
ที่ขาตุ้งตุ้งอ๋อเล่นน้ำ
ที่ ที่ขาตรงตรงด้วยก็วนกลับไปทางนู้น
อืม
วนไปหาแดด
น้ำทะเลมันมันมันเป็นยังไงลูกมันเค็มไหมมัน
ชิมค่ะ
เคยเคยเคยเข้าปาก Power ไหมน้ำทะเล
เคย เคยเข้าปากค่ะ
แล้วอร่อยไหมคะลูกมันเหมือนน้ำปลาไหม
ที่ เราต้องกินน้ำด้วย
ต้องกินน้ำด้วย
กินน้ำด้วย
แล้วแล้วน้ำทะเลกินได้ไหมคะลูก
ไม่ไม่กินได้ ต้องต้องกินน้ำ
ไม่ไม่กินได้ กินกินน้ำที่เราเอาไปเองใช่ไหมคะ ไม่กินได้นะไม่กินได้ก็คือกินไม่ได้ใช่ไหมคะลูก กินไม่ได้ค่ะต้องบอกว่ากินไม่ได้เนาะ
ต้องกินน้ำมาในบ้าน
เอ้าแล้วที่ที่ทะเลมีอะไรอีกนอกจากหอยอ่ะ มีอะไรอีก
ถ้าถ้าทะเลมีปูด้วย
มีปูด้วยอ๋อเพราะว่าจะเห็นปูด้วยแหละค่ะลูก
มีมีปู เห็นปูด้วย
โอ้เก่งจังเลย
เห็นเห็นปูกระโดดน้ำ
ปูกระโดดน้ำด้วย
ปูกระโดดน้ำด้วย
โอ้พ่อก็เพิ่งเคยรู้เนี่ยแหละปูกระโดดน้ำพ่อกระโดดน้ำด้วยอ่า
พ่อ พ่อพ่อกระโดดน้ำด้วย พ่อกระโดดน้ำด้วย
พ่อพ่อกับปูใครตัวใหญ่กว่ากัน
ว่าว่าว่าตีขาตัว
ตีขาตุ้ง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  แล้วว่ายน้ำเก่งหรือเปล่า
ในบ้าน
Power Power ว่ายน้ำเก่งไหมคะ
คือว่าน้ำกับพ่อพ่อพ่อเอาพ่อเอา power ออก
ออกจากไหน
ออก ออกออก ออกจากทางนี้
จากทางนี้
ออกจากทางนี้
อืม จากทางนี้เราไปทางไหนทีนี้
ไปว่ายน้ำกับพ่อ
อืม ที่ทะเลมีลิงไหมลูก
ที่ที่แรงมีลิงค่ะ
น่ะ
ล่ะ
แล้วที่ทะเลมีฝนไหม
ที่แรงมีฝนค่ะ
อย่าก้มไปสิมองไม่เห็น แล้ว ฝนตกไหมเวลาไปทะเลเนี่ย
ฝนตกเราไปทะเลค่ะ
อืม อยากไปอีกไหมคะทะเล
จะไปอีกค่ะทะเล
ต้องทำยังไงถึงจะได้ไปทะเล
ไปไปไม่ได้ฉันนี่โควิด
อืมจ้าดีค่ะเก่งเก่ง
เราเราหายโควิดก่อน
<laughs>
เราถึงค่อยไป ทะเล
แล้วไปแล้วไปทะเลไปกินอะไรคะลูกได้กินอะไรที่ที่ทะเล
กินกินกินน้ำในบ้าน
กินน้ำในบ้าน
บ้าน
อ๋อห่อน้ำที่บ้านไปกินที่ทะเล และอาหารทะเล Power ชอบไหมคะลูก
ไม่ชอบ
มีมันมีอะไรบ้างอาหารทะเลอ่ะ
ต้องกินน้ำในบ้าน
น้ำในบ้านก็เป็นอาหารทะเลใช่ไหมคะ
หาที่
อืม ปลาหมึกเนี้ยกินเป็นไหม Power Power
ปลาหมึกกินในน้ำทะเล
กินในน้ำทะเลเลยโอ้โห นี่ดำน้ำกินปลาหมึกได้นะคะน้อง Power ธรรมดาที่ไหนล่ะลูกผมอะ <laughs> ปลาหมึก กุ้งนี้กินได้ไหมลูกกุ้ง
กินกินน้ำน้ำทะเล
กินน้ำทะเลอีกแล้ว
กินน้ำทะเลแล้ว
โอ้ยสุดยอดจริงเลย
เชื่อจริงเลย
ดำน้ำกินกุ้งกินปลาหมึกแล้วปูกินได้ไหมลูกปู
ปูปูปูกินข้าวกุ้ง ปูกินกุ้งเขาจนหมด
ปูกินกุ้ง Power จนหมด
หมด
โอ้โห ปู ปูปูตัวใหญ่ไหมลูก
พ่อตัวใหญ่กับพ่อ
ตัวใหญ่กว่าพ่ออีก
ตัวใหญ่กับแม่อีก
ใหญ่กว่าแม่อีกปูเนี่ย อือหือปูกินปลาหมึกหมดเลย ร้ายกาจนะตัวนี้เนี่ย
ตัวตัวกว่ากับแม่ตัวกว่ากับพ่อด้วย
ต้อง ต้องจับมันมาย่างนะมั้งปูตัวนี้น่ะมันดื้อดื้อไหมมันดื้อไหมปู
ด้วยครับ
ดื้อขาดละอืม มีหอยไหมเออมีเพราะว่าได้เคยกินหอยหรือยัง
ปู พ่อพ่อ ปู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 ชอบกินหอยค่ะ
มันยกเท้าขึ้นค่ะ ชอบกินหอยค่ะ
ปูชอบกินหอยค่ะ
หอยก็กินปูเหมือนกันนะเพราะว่ารู้หรือเปล่า หอยแครงอ่ะมันจะชอบกินปูตัวเล็กๆอ่ะ มันจะอ้าปากไว้ อ่า อ้าปากไว้แล้วก็รอให้ไอ้ปูตัวเล็กๆเข้าไปใน ในในเปลือกหอยพอเข้าปุ๊บมันก็งับไว้มันก็กินทีนี้มันก็กินปู หอยแครงกินปูด้วยนะเพราะว่ารู้หรือเปล่า
กลับบ้าน
อืมกลับบ้าน
กลับบ้าน
เราก็อยู่บ้านตอนนี้เรายังไม่ได้ไปเลยค่ะลูก ทำไมไม่อยากคุยเรื่องทะเลแล้วก็เลยบอกกลับบ้านอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม หิวข้าวหรือยังคะ
หิวหิวข้าวแล้ว
กิน ข้าวผัดแล้วกันเนาะทางนั้นเนาะ
เรียน ข้าวผัดละกัน
<laughs> น้องพ่อว่ากินข้าวเก่งแล้วหรอเนี่ย
กินข้าวกับ แตงกับถั่ว
ไม่กินข้าวเก่งแล้วเหรอกินข้าวเยอะไหมคะ
กินข้าวกับแตงกับถั่วเยอะค่ะ
ขี้โม้ตลอดละ
ขี้โม้ตลอด
ขี้โม้ไหมเพราะว่าขี้โม้ไหมคะ
ว่าขี้โม้ค่ะ
เพราะว่าขี้ขี้โอไหมขี้โอไหม
ขี้โอค่ะ
ดูทำ
ทำ
Power ขี้โม้ชอบคุยโวว่า
คือ ว่า ตัวเองกินข้าวจะพาทุกคน สมว่าใช่ไหมไม่ที่จะฟังยังพาดังออกไปต่อไป
อ่าดูนะฟิตจัดเล่นหน้าท้อง เล่นกล้ามท้องนะคะ โอ้กำทอง
เขาอยู่ที่เจ็ดปีแล้วพอพอ หนึ่งพันกิโล
อ่า ไปหนึ่งพันกิโลแล้วทีนี้
มีแค่ไหนล่ะ
โดนพ่อเนี่ย
ฉันก็ชอบทางนี้ที่ใจข้าฉันจะข้าฉันรักได้เปล่า
ทำไมไม่นั่งเฉยๆกัน
ลองให้จังหวะ ลองให้จังหวะ
สุดเจ็บพ่อเจ็บขาเลยเนี่ยนั่งโอ้ เบาๆหน่อย อืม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  ลิง
พ่ออัดเพราะ พ่ออัดเพราะว่าให้เพราะว่าพูด
อ่าจะให้ Power พูดค่ะ ลองพูดอะไรอ่าฝาทิ้งท้ายหน่อยเอาแบบมีสาระหน่อยเนาะ ทิ้งท้ายแบบว่าเอาคำคมๆหน่อยนะ แบบว่าแง่แง่คิดแง่คิดอ่ะ the moral the moral
หนึ่ง
มันโดนพ่อพ่อเจ็บ
มีใครมาแล้ว
แน่พ่อเจ็บ
ชอบกับเชียร์อาจารย์
นั่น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 ดูสิดูทำดูทำ
ด
ดูทำ
ี เดี๋ยวคือเด็กเคยเช็ค จ้า ชนะตาเปล่า
นี่เก่งนะครับเวลาอยู่ในบ้านนี่เก่งมากนะครับ ออกไปข้างนอกนี่เงียบกริบเลยครับผมไม่พูดกับใครเลยกลัว แต่อยู่ในบ้านนี่สุดยอดแสบมากน้อง Power ดูแล้วกัน
เจจีลา
ดูแล้วกันนะครับ
มินไลออน
<laughs> ดื้อมากอยู่ในบ้านนี่ ไม่อยู่นิ่งเลย
ไลออน
นั่นนั่นนั่น ออกไปข้างนอกนี่เงียบกริบเลย ขี้อาย
ไลออน ไลออน
<coughs> วันนี้พอนอนน้อยไม่ค่อยมีแรงเลยค่ะเพราะว่าเสียงก็แหบ
เฮ้
เนี่ยไม่นะให้กำลังใจพ่อหน่อยให้ชื่นใจหน่อย
ให้พี่กำลังใจฉัน
ชื่นใจเนาะโอ้ เนี่ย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  ให้พ่อชื่นใจหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วหอมแก้มก่อนนะ
แมวแมวชาติง
พาวเวอร์
แมวลูกทุ่งหลง พ่อแมวแบบ
ให้กำลังใจหน่อยแล้ว
แมว แมวทิ้ง
หอมไม่ดีหอมไม่ดี เอา ซื้อซื้อซื้อ แรงแรงๆเร็วเร็วเลยเพราะมีแรงหน่อยแล้ว
ชื่อแม่
เร็วเร็วเร็วให้กำลังใจก่อน เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย โอ้ยมีแรงแล้ว
หนึ่งพันกิโล
ชื่นใจจังเลย
จ้ะ เออเธอรู้ไม่ได้
<laughs> แค่นี้แหละฝากฝากแล้ว โอ้
เกาขา
โอ้
เหลืองเนื้อ
เอาฝากฝากก่อนฝากก่อนนะพ่อจะปิดละ พ่อจะไปทำข้าวผัดละ
จ้าจ้าลุงก็รักก็ชอบจะให้นหัวเต้นนะค่ะ
กดแชร์ด้วยนะคะ
จะลงกดกระดิ่งพอพาคลิปต่อไป
เพื่อ อ่า
คือใครที่ค่ะ